ของการพัฒนาฝีมือแรงงานนะฮะประเด็นเรื่องของค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับทางด้านของภาคเอกชนหลังๆเนี่ยเริ่มออกมายอมรับแล้วว่าในการจะปรับขึ้นเนี่ยขอดูเป็นไปตามทักษะแล้วก็ฝีมือแรงงานก็แล้วกันฝีมือดีทำงานได้ดีค่าจ้างก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยบทบาทของกระทรวงแรงงานในการที่จะไปพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานต่างๆเนี่ยท่านให้ความสำคัญแค่ไหนครับ
คือวันนี้เนี่ยนโยบายชัดเจนก็คือเราจะมีการกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงาน มาตรฐานราคาค่าจ้างฝีมือแรงงานนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะตัดปัญหาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไปทันที มันจะเป็นอีกระดับเลยว่ามาตรฐานระดับนี้ จะได้เงินเดือนขั้นต่ำเงินเดือนเท่าไหร่
เป็นกลุ่มของแรงงานมีฝีมือ
ค่าจ้างเท่าไหร่ ใช่ครับ ซึ่งจะทำดำเนินการเนี่ยเราเริ่มดำเนินการแล้ว แล้วก็จะได้คิดว่าได้ใช้ทันในปี 2554 เนี่ย
ครับไหนลองยกตัวอย่างหน่อยครับไปพัฒนากลุ่มไหนยังไงบ้างครับรัฐมนตรี
อย่างกรณี ช่างที่มีความชำนาญเฉพาะด้านนะ อย่างความชำนาญด้านไอที นะครับอย่างความชำนาญเฉพาะอย่างช่างเชื่อม นะครับช่างกลึงช่างเชื่อมใต้น้ำ
โอ้โห
นะฮะซึ่ง
อันนี้ต้องความสามารถพิเศษเลยนะ
ใช่ตรงนี้เขาก็จะมีค่าอัตราค่าจ้างสูงขึ้นไป ตามความสามารถ นะตรงนี้เราก็จะจัดแยกตรงนี้เนี่ยเป็นสาขาอาชีพไป นะซึ่งก็จะตัดปัญหาเรื่องของแรงค่าแรงงานขั้นต่ำทันทีเลย
วันนี้เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มทำแล้วครับ
เริ่มทำแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาบ่นกันว่าค่าจ้างต่ำเพราะว่าพอทักษะมันเพิ่มสูงขึ้นค่าจ้างที่ได้รับก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยแถมยังถูกแย่งตัวอีกต่างหากใช่ไหม <laughs> ถ้าเป็น
ครับ ครับ ใช่วันนี้ แรงงานที่มีฝีมือตรงนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของทั้งในประเทศและต่างประเทศมากแต่เราผลิตให้ไม่ทัน
โอ้
นะครับ
ครับบางสาขาผลิตให้ไม่ทันเหมือนกัน
ครับ
พูดจริงทำจริงหรือคำไหนคำนั้นเนี่ยลองขยายคำนี้หน่อยครับ
คือ ผมเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็พื้นฐานมาจากชาวไร่ แล้วก็มีโอกาสได้มาประกอบธุรกิจ ทำอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรนะเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ย พื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพื้นฐานคนต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นวันที่ผมเล่นการเมืองเนี่ย มันก็จะต้องมีสิ่งหนึ่งที่จะเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นตัวแทนของเราสำหรับให้คนที่ยังไม่รู้จักเราให้รู้จักว่าตัวตนเราเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าคำไหนคำนั้นเนี่ย ผมคิดว่าสามารถที่จะอธิบาย ความเป็นตัวตนของผมได้
ต้องรักษาคำพูดต้องรักษาสัจจะจึงเป็นคำไหนคำนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับรัฐมนตรีเฉลิมชัยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเป็นสสตั้งแต่ประมาณปี 2544 เป็นสสมาก็ประมาณร่วม10
ใช่ครับ
ปีและได้เป็นรัฐมนตรีนี่ถือว่าเร็วไหมครับ
ผมว่าผมมาตามขั้นตอนทุกอย่างนะตามขั้นตอนตามวิถีทางทางการเมืองทุกอย่างเลยครับเพราะว่าการอยู่ในประชาธิปัตย์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปลัดคิวหรือไปกระโดดข้ามใครได้
อันนี้เป็นธรรมเนียมของพรรคประชาธิปัตย์ที่ทุกคนก็รู้กันมานาน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถือว่ามาตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนทุกอย่างครับ
ไม่มีการแซงคิวนะ
ไม่มีครับ
ฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่านักข่าวหรือว่าคนในจังหวัดจะรู้จักท่านรัฐมนตรีในนามสจ.ต่อใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เป็นชื่อที่คนทั้งจังหวัดประจวบรู้จักกันดีเหรอฮะ
คือผมเริ่มต้นเล่นการเมืองเนี่ยด้วยการเป็นสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจ.นะตั้งแต่ปี
ครับ
2533
20 ปี
ครับ ก็เล่นการเมืองแล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆนะฮะเป็นรองประธานสภาจังหวัด เป็นประธานสภาจังหวัดซึ่งณวันนั้นยังไม่มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะ
ครับ
แล้วก็มาเริ่มเล่นการเมืองเป็นสส เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวิถีทางทางการเมืองเนี่ยมาตามลำดับชั้นโดยตลอดนะไม่ได้เรียนรัดอะไรแต่อย่างใด
ครับ ตั้งแต่อนุบาลขึ้นมายังอุดมศึกษาเลย
ครับ
นี่คือการยืนยันนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทำงานทางการเมืองก็ถือว่ามีประสบการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่พรรคประชาธิปัตย์ท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ด้วย
ครับ ครับ
ดูแลภาคกลาง
พื้นที่ภาคกลาง
ครับดูแลภาคกลางนี่ หน้าที่ที่จะต้องลงไปดูแลในพื้นที่นี่เยอะไหมครับครอบคลุมแค่ไหนฮะ
คือความรับผิดชอบของภาคกลางในประชาธิปัตย์ก็คือภาคกลางทั้งหมด 26 จังหวัด
โอ้โห
นะ97 เขตเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งก็มีภารกิจในส่วนที่พรรคมอบหมายไม่ว่าในเรื่องของสาขาพรรคไม่ว่าเรื่องของกิจกรรมพรรคนะซึ่งจะต้องดูแลตรงนี้ครับ
ครับแล้วตอนนี้ก็ยังต้องทำหน้าที่อยู่ด้วย
ยังทำอยู่ด้วยครับ
นะครับ ครับคุณผู้ชมครับรายการเป็นเงินเป็นทองที่เกาะติดภารกิจสำคัญของกระทรวงแรงงานยังไม่จบนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะตามดูนะครับว่าสถานะของกระทรวงเนี่ยที่รัฐมนตรีเคยบอกว่าอยากจะปรับเปลี่ยนไปเป็นกระทรวงทางด้านเศรษฐกิจด้วยอะไรคือภารกิจสำคัญที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะเป็นประโยชน์ยังไงบ้างรวมทั้งปัญหาเด็กนักเรียนตีกันจะมีวิธีไหนที่จะแก้ไขปัญหานี้เอาพลังที่เกิดขึ้นอย่างเหลือเฟือเนี่ยไปใช้ในเชิงสร้างสรรค์ได้บ้างนี่ก็เป็นอีก 2-3 ภารกิจสำคัญของกระทรวงแรงงานด้วยติดตามกันต่อนะครับในสัปดาห์หน้าของรายการเป็นเงินเป็นทองวันนี้ผมยุทธนากระบวนสางและทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ